สวัสดีครับ อาจารย์ซูนะครับ วันนี้ผมจะมีรูปภาพจีนอันหนึ่งให้พวกเราชมนะอ่ะไม่ใช่รูปภาพนี้นะครับ เป็นรูปภาพนี้เติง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 โอเค รูปภาพนี้เลยนะครับ รูปภาพนี้เป็นรูปภาพที่เอ่อเห็นบ่อยในบ้านของคนจีนนะครับ รูปภาพนี้มีชื่อว่า喜上眉梢นะคะ喜上眉梢ง่ายๆความหมายของมันก็คือ喜鹊อยู่บนดอกเหมยนะนกตัวนี้เรียกเป็น喜鹊นะเป็นนกกางเขนก็ได้นะครับ喜鹊ได้ยินชื่อของมันแล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าอ่าเมื่อเราพูดถึง喜鹊น่าจะเราก็นึกถึงคำหนึ่งว่า喜欢ใช่ไหมนะดังนั้นคำว่า喜ก็เป็นเรื่องที่ดีโอเคไหมดังนั้นเรื่อง喜事喜事ก็คือเรื่องที่ดี เรื่องที่ทำให้เราดีใจนะ喜事ของของเรามีอะไรบ้างเช่นว่าอ่ะแต่งงานนะมีลูกเอ่อได้งานทำได้เข้ามหาวิทยาลัยเป็นต้นแบบนี้นะอันนี้เราเป็น喜事喜ก็หมายถึงว่าตัวนี้นกตัวนี้ก็หมายถึงว่าเรื่องที่ดีๆนะ喜上眉梢眉นะครับ眉ก็หมายถึงว่าเป็นตกหมวยนะเรียกเป็น梅花คนจีนข้างๆชอบตก梅花นะครับ เพราะว่า梅花ได้สะท้อนถึงจริยธรรม คุณสมบัติที่ดีของบุคคลด้วย พูดถึงดอกเหมยนะเราเนึกถึงว่ามันจะส่วนมากไปในฤดูหนาว มันจะไม่เหมือนดอกทั่วไปดอกทั่วไปจะไปในอุณหภูมิที่ที่ค่อนข้างสูงใช่ไหมไม่ว่าเป็นฤดูใบไม้ผลิหรือว่าฤดูร้อน แต่ว่าดอกเหมยมันสามารถไปในฤดูหนาวได้ ซึ่งก็ได้หมายถึงว่าไม่ว่าสิ่งแวดล้อมลำบากขนาดไหน มันก็สามารถชนะสิ่งแวดล้อมได้ ก็เปรียบเทียบกับเหมือนคนเราเหมือนกันนะไม่ว่าสิ่งแวดล้อมของเรานะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเรามีเป้าหมายของเราเองนะเราชนะสิ่งแวดล้อมได้ เราชนะเราตัวเองได้ แล้วเราบรรลุเป้าหมายของเราตัวเองได้นะดังนั้นคนจีนข้างๆชอบทั้งสองอย่างนี้นะดังนั้นก็คือนี้รูปภาพนี้เลยนะเรียกเป็น喜上眉梢นะ眉กับ眉毛ก็เสียงเสียงเหมือนกันดังนั้น喜上眉梢ก็หมายถึงว่าเรื่องที่ดีเรื่องที่ดีๆจะมาหาเรานะเห็นรูปภาพนี้แล้วเราจะ ใจดีเอ๊ะไม่ใช่ใจดีดีใจนะคะใจเออดีใจหมายความว่าเรื่องที่ดีจะมาหาเราแล้วนะครับ พูดถึงเรื่องว่าเออ喜事นะครับมีใครรู้ไหม八喜ของคนจีนมีอะไรบ้างนะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ